เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดีและก็ต้องขอขอบพระคุณขอขอบใจ FC นะครับรวมทั้งคุณลุงคุณป้าที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับหลายคนหลายท่านไม่ทราบว่าเหรียญที่มีอยู่ในมือ พอไม่ทราบแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้พอครูโด่งให้ข้อมูลไปเยอะๆก็มี คำถามเข้ามานะครับส่งเหรียญเข้ามาถามส่งเหรียญเข้ามาให้ช่วยดูว่าเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญ Error Coin หรือว่าเหรียญ ผลิตผิดพลาดจากกระบวนการผลิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญคนทำขึ้นมาเองตอนนี้ก็มีข้อมูลเข้ามาสอบถามค่อนข้างเยอะนะครับแต่ครูโด่งบอกว่า เอาไว้ว่าตรงนี้เลยนะครับยินดี ให้คำปรึกษานะครับยินดีเข้ามาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับเพราะว่าหลายอย่างบางทีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งเหรียญเข้ามานะครับบางเหรียญครูโด่งก็เพิ่งเคยเห็นบ้าง อะไรบ้างแบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเข้ามา พูดถึงเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อในวันนี้นะครับเป็นเหรียญชนิดราคา1บาทเหรียญ1บาทนี้นะครับเป็นเหรียญ1บาทกาญจนา ภิเษกซึ่งด้านหลังก็จะเป็นตาพระราชพิธีกาญจนาภิเษกแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่9แบบนี้นะครับ เหรียญนี้ครูโด่งเคยประกาศรับซื้อไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้มานะครับครูโด่งตอนนั้นให้ราคา 1,000 บาท ถึง 1,500 บาทตอนนี้ครูโด่งปรับราคาให้สูงขึ้นไปถึง 2,000 บาท 2,000 บาทต่อ1เหรียญนะครับเดี๋ยวลองเข้ามาดูข้อมูลกัน เหรียญ1บาทกาญจนาภิเษกผลิตออกมาโอ้โหหลายร้อยล้านเหรียญอย่างที่บอกนะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะด้านข้างก็เป็นเฟืองจักรโดยรอบเหรียญส่วนด้านหลังก็จะเป็นตาพระราชพิธีเฉลิมฉลองกาญจนาภิเษกนะครับปีพุทธศักราช 2539 นี่ครับผมการออกแบบดีไซน์ มาพูดถึงเลยนะครับการออกแบบดีไซน์ เหรียญนี้ด้านหัว และด้านก้อย ปกติแล้วจะหันไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกตินะครับอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับผมจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดู แบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปกติแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญ1 บาท กาญจนาภิเษกนะครับแล้ว ดูให้ดีนะครับด้านหัวกับด้านก้อยสลับกันด้านหัวและด้านก้อยสลับกันนะครับทักทายเข้ามาขายที่ไหนไม่ได้สูงสุดครูโด่งให้สูงถึง 2,000 บาท 2,000 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดด้านหัวด้านก้อยสลับกันแต่ว่าโอ้โหพี่น้องครับมาแบบเยิน เลยเงี้ยเยินบุบช้ำสนิม ชื้นอะไรเต็มไปหมดอย่างเงี้ยราคาก็อาจจะลดลงมาเนาะอยากให้ทำความเข้าใจนะครับ 2,000 บาทเราสู้ถ้าเกิดเป็นเหรียญถึงแม้จะเป็นเหรียญผ่านการใช้แต่สภาพยังสวยอยู่อะ ราคาก็จะสูงนะครับลองดูนะครับจับเหรียญแบบนี้แล้วหมุนดูถ้าด้านหัวด้านก้อยสลับกัน ก็คือกลับข้างกันนะครับครูโด่งรับซื้อสูงสุดถึง 2,000 บาทวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ลองดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์เนาะ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.